แล้วก็คนที่เหลือก็ต้องไปตรงเห็ด พอไปตรงเห็ดปุ๊บ ไปรอบล็อกบอส ต้องใช้บล็อกสามครั้งนะ ก็คือสามคน ต้องช่วยกันบล็อก
ช่วยกันไปเลย
The fuck
เราต้องบล็อกพร้อมกัน
อับบัก
งอบล็อกไปเลย
โอเคไปงั้นเรา
ใช่มาแล้วก็ ตอนตอนเปิดเข้าใกล้บอสทุกคน มันจะได้ไม่ต้องไปไกลมาก
เออ
สาม สอง หนึ่ง เข้าใกล้บอส โอเค
ผมมองไม่เห็นบอสอ่ะ
อ่า โดนขย้ำ
เตรียมบล็อก บล็อกเลย บล็อก บล็อก บล็อก
โดนขย้ำอยู่อ่ะตายแล้ว
อ่าไปไป ไป ไปแปดเนาะเพชรไปแปดเนาะ เอาตัวไปถูเห็ด
แปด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 นู่น
ดูใน minimap ก็ได้ดูใน
ทุกคนไปแปดเนาะ
minimap ก็ได้
ไม่รู้อะไปด้วย
ทุกคนไปแปดเนาะ ทุกคน เตรียมบล็อก
เพื่อนไปไหนไปด้วย
บล็อก บล็อก
บล็อกบล็อกบล็อกไม่ติด
ไม่ทัน คือต้องบล็อกสามคนนะ ต้องบล็อกพร้อมกัน อ่ะ รอ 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 มันจะกัด สุ่มกัดนะ
อ่ามันกัดผม
บล็อก บล็อก บล็อกเลย บล็อก
แล้วผมไปเห็ดไหนวะ
ไปเห็ดสิบสองนอ ไปสิบสองนอไปไกลสุดเลย
ดูใน ฮัลโหล
อ่านี่นี่ไหม
ไปทุกคน
minimap มันบอก
ทุกคนไปสิบสองนอ เตรียมบล็อก ดูเส้นกลางเป็นหลัก
อ๋อ
ดูเส้นกลางเป็นหลัก เตรียมบล็อกนะ สาม สอง หนึ่ง บล็อก โอเคอย่างนี้แหละ
อ๋อ
แล้วก็ตี แล้วก็มาตรงกลาง
อ๋อ
map คนตัวตีไกลมาตรงกลาง map เพราะที่มันกัดมันจะได้ง่าย
โอ๊ต
ๆ หืม
ผมมองไม่เห็นบอส
ถามจริง
จริงจัง
อ่าคน บล็อกหน่อย บล็อก บล็อก บล็อก
ผมวอล์กไม่รีตายแล้ว
โอเค ไปหกนอ คนโดนกัดไปหกนอ ทุกคนไปหกนอด้วย
จริงจังเลยที่ผมมองไม่เห็นบอส
เราบอกตรงนี้
<laughs> ทุกคนไปหกนอ เตรียมบล็อกนะ เตรียมบล็อก สาม สอง หนึ่ง บล็อก อ่า ไม่ได้อะ
ที่ผมก็บอกกันนะ
บล็อกเหมือนกัน
มัน มันต้องบล็อกพร้อมๆกัน
อ๋อ
โอเค ผมโดนกัด เตรียมบล็อกนะ บล็อกเลย บล็อก บล็อก
โอเคบล็อกแล้ว
ไปสี่นอ เตรียมบล็อกนะ มาเตรียมบล็อก
มองไม่เห็น
สาม สองหนึ่ง
อยู่ไหน
บล็อก โอเคได้
อ่าโดนกระทืบ
มองไม่เห็น
ยัดบอส ยัดบอส
อ่าเรียบร้อย
ไม่ตายไม่ตายไม่ทันเวลาหมด
มาตรงกลาง มาตรงกลาง มาตรงกลางแมป โอเค เอาเป็นว่าเราไม่ทำ แค่นั้นแหละ รอบนี้ ไม่เป็นไร ก็คือ เดี๋ยว เดี๋ยวจะบอกจุดบอกดีกว่า มันจะได้ยืนตรงเดียวกัน จะได้บอกพร้อมกันได้หมด
ดูตรงเส้นอ่ะมันจะมีเส้นอยู่บนพื้น
อืม ก็เมื่อกี้ก็คือคนที่โดนกัด ต้องเอาตัวไปถูเห็ด แล้วมีเวลาแค่แป๊บเดียว
อืม
แล้วก็เดี๋ยวจะใช้บล็อกสลับโล่นะ เดี๋ยวจะบอก เดี๋ยวจะใช้บล็อกก่อนแล้วก็โล่
ได้ครับ
เดี๋ยวรอลงมาพร้อมกันทุกคนก่อน มาตรงสองนอก่อนนะ
เดี๋ยวแป๊บ
อืมอืม กดยันกดเกียวกดอะไรให้หมดด้วย เมื่อกี้ไม่ได้กดเลย
เออ เออผมไม่ได้กด
อืม
มา มากันครบแล้วเนาะ
อยู่
ใน
ไม่ได้ลงไป
อ่ะ สมมติเห็ดเกิดตรงนี้นะ คนที่โดนกัด เอาตัวมาถ่ายเห็ดตรงนี้ แล้วก็คนที่จะบอกอะ เห็นนี่ เห็นไอ้ตรงเส้นนี้ไหม
ครับ
อ่ะ มาตรงกึ่งกลางระหว่าง ระหว่างเส้นกัน ก็คือเอาตรงนี้ดีกว่า กึ่งกลางนะ เพราะถ้าไปบล็อกตรงนี้ บางทีบอสมันไม่โดนระเบิดของเห็ด เลือดมันไม่ลด เพราะงั้นเอากึ่งกลางตรงนี้ เป็นจุดศูนย์กลางในการบล็อก
โอเค
นี่นะ
โอเคนะ
ครับ
อ่ะ ตรงนี้ ใช่ใช่ มา ตอนเปิดพร้อม เข้าพร้อมกันนะ พุ่งเข้าไปเลย มันจะได้ไม่ไปไกลมาก
เหี้ยขึ้นหกสิบ
ดูเลขบนหัวบอสเป็นหลักนะ สาม สอง หนึ่ง ไป เตรียมบล็อกนะรอบนี้ บล็อกเลย บล็อกเร็วไปโทษที ไปสี่นอ คนโดนกัดไปสี่นอ เตรียมกระโดด โดด มาเตรียมบล็อกนะ ตาม ตามจุดที่บอกไว้นะ
ครับ
บล็อก
โอ้
อ่า น่าจะช้าไปอ่ะมันต้องบล็อกพร้อมๆกัน
เรียน
มาตรงกลาง มาตรงกลางแมป มาตรงกลางแมป
ตรงแบบ
เตรียมดับโล เตรียมดับโล
เจออี ไป
ดับโล ไปสิบสองนอสิบสองนอเอาตัวไปถ่ายเห็ด
อ๋อเห็ด ครับ
มา มาเตรียมบล็อก มาเตรียมบล็อกเลย ไม่ต้องตีละ มันตีไม่เข้า สาม สอง หนึ่ง บล็อก
อ้าว
เอ้า ไม่โดนวะ
<laughs>
มา มา ซ้อมมันกันกันดีกว่า
ผมไม่รู้เลยเลย
มา เตรียม เตรียมบล็อกนะ เตรียมบล็อก ยัง ยังไม่บล็อก
ไม่ทันแล้ว
ไปสองนอ ไปสองนอ เอาตัวไปไถ่เห็ดสองนอ ไปเตรียมบล็อกเลย
ต้องหันหน้าไปทางนี้ไหมเอ้าตายโดนมันกระโดด
สาม สอง หนึ่ง บล็อก
ตรงนั้นมัน
ไม่ได้
แม่งเอ้ย ทำไงดีวะเนี่ย
เนี่ยคือมันไม่ได้ตรงๆเลยเนี่ยเดี๋ยวต้อง
ใช่ใช่ ดับโลเลย ดับโล
เหลี่ย
ครับ
ไปแปดนอ มาเตรียมบล็อกนะ
ไอ้นี่ตรง
อันนี้
เฮ้ย
นี้ตรง
ตรงนะอันนี้ตรงเดี่ยวเลยนะมา
ตรงเนี้ยบล็อกได้แน่
เตรียมบล็อกสาม
เข้ามาเข้ามาตามมา
สอง บล็อก
ๆเฮ้ยกระเด็ด
คือเราต้องกดบล็อกไว้ก่อนนะ เพราะว่ามันมีโอกาสกระเด็น
อ๋อครับ
เรา ใช่ คือถ้ากระเด็นอ่ะ มันเหมือนว่าเราบล็อก แต่ที่จริงเราไม่ได้บล็อก อ่า
งั้นเดี๋ยวผมกดไว้ก่อนเอาไหม
คือเรา ใช่ใช่ ลองใหม่ ลองใหม่ เริ่มเห็นรูปเห็นร่าง
ไอ้ช็อตแรกอะบล็อกอย่างดีเลย
เออ ผมก็อุตส่าห์บล็อก
มันวิ่งเฉียง
<laughs> วิ่งวิ่งถลายไปอีกข้าง
เอา เอาเป็นว่ามันไม่ต้องเป๊ะขนาดนั้นหรอก แค่แบบ ถ้ามันมันวิ่งมาทางไหนอ่ะ เราก็ไปบล็อกทางนั้นแหละ เอาแค่อยู่ในระยะที่ผมบอกแค่นั้นดีกว่า เออ
เออ
แล้วเราก็กดบล็อกก่อนด้วย อย่ารอมันมาถึงแล้วค่อยบล็อกนะ เพราะว่า
เออ
รัศมีมันไม่เท่ากับที่ตาเรามองเห็นหรอก แบบเนี้ย
นะ
แล้วบล็อกผมทีเดียวเจริญ
เข้าพร้อมกันนะ
เออบอกผมสองวิได้อยู่
<laughs> บล็อกผมเหรอบล็อกผมก็แค่ศูนย์จุดห้าวิอ่ะแต่บล็อกห้าเมตรอ่ะ
ห้าเมตรเลยเหรอ
ห้าเมตร ล็อกตัวสายไฟพร้อมนะ
ดูด้วย
ครับ
ของผมบล็อกแค่ด้านหน้าหนึ่งวิ
โอ้ชิบหายแล้ว
อ่าผมโดนนะ
วอล์กวอล์ก
โดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่
วอล์ก
อ่าผมวางวงเหลืองไว้
สิบสองสิบสองไปสิบสองไปสิบสอง ไปเตรียมบล็อกนะอันนี้เส้นตรงเลยนะ ไปเตรียมบล็อก
ครับ
บล็อกเลย
บอกแล้ว
สวย
เออโดนไปด
ต้องอย่างนี้
ี
แล้วก็ไปตรงกลาง map ไปตรงกลาง map
ใครอยู่ในเส้นเมื่อกี้มันจะมีเหตุระเบิดอะอย่าลืมหนีออกมานะ
อ่าเตรียมโลนะ ดับโลเลยดับโล ไปหกหกนอหกนอไปหกนอ
ครับ
ไปรอบล็อกนะตรงนะรอบนี้ตรง เตรียม
เอ้า
เตรียมบล็อกเตรียมบล็อก
เอ้ยโดนที่อะไรวะพูดอะไรกัน
บล็อกเลยบล็อกเลย สวย
ระวังระวังเหตุระเบิด
นี่ผมแตกวะ
อ่า กลาง map กลาง
เหตุระเบิดนะใช่ป่ะ
map สามคนได้อยู่สามคนได้อยู่
ยืนตรงกลางกลางมันจะได้กระโดด
ไม่
ผมยันนะ
มาพุ่ม
กันตัวเองกันตัวเองไม่ต้องยันไม่ต้องยันฝึกกันก่อน
อ๋อ
ไปสี่นอสี่นอ
ตรงนี้ตรงนี้
ไม่ทันว่ะบัฟหมดก่อน ไปได้เวลาเลี้ยแล้ว เอ้า หลุด
ทำ
What the fuck หลุดเฉย เป็นไงบอสหนึ่งสนุกไหม
<laughs> สนุกสนุกดี
ไม่ยาก จำไว้เลยว่าพอกัดปุ๊บไม่ใช้วอล์กก็โลแค่นั้นหลังจากนั้นบอสจะกระโดด
แล้วไปหาแล้วไหน
แต่ประเด็นคือมันกัดผมวอล์ก
หลังจากบอสกระโดด
เดียวพี่ผมบล็อกอ่ะ
มันไม่ทันนะสิ
อ่า ไม่เป็นไรเรามีกันห้าคนแค่บล็อกสามคนก็ได้ ตอนรอบที่เพชรใช้วอล์กอะถ้ามันไม่มีบล็อกก็ไม่เป็นไรแต่เอาวอล์กก่อนดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนวิ่งไปไม่ทันจะไม่ได้เลยเลย
อ่า ระหว่างตาโอ๊ตหลุดขอขอลองทำผัก
เฮ้ยผมมีวงเหลืองช่วยกันน็อกได้อยู่นะกับล้มอะ
เกมแป๊บเดียว เออเออใช่พอถ้าสมมติเป็นรอบเพชรรอบบล็อกอะให้ตะเบนช่วยก็ได้ เออเพราะว่า พอเพชรขึ้นมัน ไปไกลปะ มันไม่เหมือนเบนมาที่แท็บได้อะไรอย่างงี้ มาผมเข้ามาแล้ว
เออรวดเร็วจังอะ
ยูอีโฟอะ
ขอลองรอบหนึ่งนะลองบักรอบหนึ่ง
อะไรอะไรอะไร
อ้าวทำไมผมเข้า dungeon ไม่ได้
มันล่วงอ่ะ
อ้าว
มันได้แต่มันล่วง เมื่อกี้
อ่ะลองลองเอาใหม่ลองเอาใหม่ คือไม่รู้ดิคือเพชรต้องเข้ามาข้างในหน่อยอ่ะ คือมันอยู่มันอยู่แบบอันนั้นไปอ่ะบอสมัน
แต่
ตัวใหญ่อ่ะเออบอสมันตัวใหญ่
ไปเพชรลองมาดิ ไปได้
ต้องเหยียบมาไว้สักตรงนี้ละมั้ง
ฝึกไว้
มันก็ไม่ถึงอยู่ดีอะ ถ้าขยับ
ถ้าได้มันจะเจ๋งมาก
ไกลไป
ไปไปไม่มีก็ไม่เป็นไรมามาละ
ตีกันเหมือนเดิมละ
เอียเอื
อืม เมื่อกี้คือ
อ
ถ้าเราถ้าเราทำได้สักสามรอบอะเราก็ผ่านแล้วเมื่อกี้
เห็ดระเบิดมันมี damage ใส่บอสด้วยใช่ไหม
เห็ดมีแรงคือมัน
เออ
ให้เกาะให้เกาะบอสหายแล้วก็ทำ damage บอสด้วย แล้วแรงมากด้วยแรงกว่าเราตี
เมื่อกี้ที่ที่สองคนตายเพราะเห็ดป่ะเลยป่ะ
ไม่ผมผม
เพราะเห็ด
spacebar ไม่ดี <laughs> มันกระโดดไม่ค่อยติด
อ๋อ แล้วก็เห็ดอะหลังจากที่บอสมันถ้าเราสมมติเราบอกได้ใช่ไหมถ้าออกจากวงเห็ดได้ให้ออกมานะให้ที่บอกให้มาตรงกลางอะเพราะตอนเห็ดระเบิดอะมันมี damage ด้วยนะ ถ้ามันยังไม่ nerf มาคือตายนะอันนี้มันแบบ nerf มาแล้วด้วย
จะอยู่ตรงกลางพอมันกระโดดหามันก็อยู่ตรงกลางต่อต่อไปมันจะบล็อกง่ายเลย
ใช่มันจะได้บอกง่ายคือถ้าสมมติเราอยู่ตรงนี้กันหมดอะมันกัดตรงเนี้ยเราแบบ เนี่ยมันอยู่เนี้ยอันต่อไปอะเราจะตายกัน พร้อมปะนายอยู่ไหม
ห้องครับ
นายอยู่ไหมนาย
อยู่ครับอยู่
มามาพร้อมนะ
ไป ครับ
โดนอีกแล้วแย่แล้ว ไม่มีลุก
บอก บอก
กลางเหลือง
ไปสี่นอสี่นอ เตรียมบล็อกนะตรงนะ
แค่โดนแค่โดนคืนก็แค่นี้แล้วอะ
โอเคออกออกจากเห็ดไปตรงกลาง
ระวังระวังระวังเห็ด
โอ้
อ่าไปตรงกลางไปตรงกลางไปตรงกลาง เห็ดตีดูเลือดหน่อยก็ดีนะ
อ่ะผมรอผมรออยู่
อ่ะเตรียมดับโลนะ
ครับ
ดับโลเลย
อ่าเห็ดไหมวะ
ไปสิบสองนอ
สอง
โอเค
สิบสอง เตรียมกระโดดหลบบอสท่าบอส โดดเตรียมบล็อกนะบอสจะมาแล้วเตรียมบล็อก บล็อก สวย อ่าออกจากเห็ดไปตรงกลาง
ขอตีดูดเลือดนะ
อ่ะได้ได้ได้ ตีดูดเลือดเลยใครเลือดน้อยตีดูดเลือดเลย
โอเคฮะ เรียบร้อยเรียบร้อย
อ่ะเตรียมบล็อกนะ บล็อกบล็อก สวยไปสิบนอ มาเตรียมบล็อกนะตรงอยู่
อ่า
ไม่ตรงไม่ตรงเราก็เฉียวเองได้
spacebar ไม่ติด
บล็อก สวยออกจากเห็ดไปตรงกลาง อ่ะ
เลือดเลือด
เฮ้ย
อีกอีกรอบหนึ่ง รอบนี้เตรียมดับโล่นะ
ครับ
ดับโล่เลยดับโล่เลย ไปสองนอไปสองนอ
โอเค
โดดโดดโดดหลบท่าบอส อ่ะเตรียมบล็อกนะ บล็อก
เอากำ
โอ้ ยัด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 หกร้อยล้านเองยัดยัดยัด อ่านี่แหละเพราะว่าตี้เรา damage น้อยเราต้องทำให้ได้ครบทุกรอบ คือถ้าตี้เรา damage เยอะทำรอบสองรอบก็ตายแล้วแต่ว่าตี้เรา damage น้อยเพราะงั้นก็ทำ max ให้ได้ทุกรอบเดี๋ยวก็ผ่าน
ไหนพี่
อืมเมื่อกี้แค่บอกไม่ได้เฉย
แล้วอยู่เราห้าคนด้วย
ใช่ มามาเอาใหม่ ถ้าเรา max เป๊ะเราก็ไปตีอื่นได้สบายแล้ว
เจลินเมื่อไหร่จะมาเจลิน
โอ้โหทุ่มหนึ่งอ่ะทำงาน
บอกอู้งานมาเลย
ทุ่มเนี่ย ไม่ได้ <laughs> พร้อมแล้วบอก
พร้อม ใครไม่พร้อม
อันนี้
ของครับ
อันนี้ขาดใครขาดใครคนหนึ่งอ๋อขาดตะเบน
ครบแล้วไม่ใช่เหรอ อาจจะเบน
อ่ะ
ตะเบนตะเบน
แป๊บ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 
ตกใจนึกว่ามาแล้ว อะไรอีกเนี่ยทักอะไรมาอีก มีหินเป็นรูปไหม ไม่มีแล้วเว้ย
<laughs>
หมดตัวแล้วหินเป็นรูปอย่างเดียวเลยที่ไม่มี
แป๊บแป๊บแป๊บ
ได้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  ดาวพฤหัสสิบ ต้องทำอ่ะเนี่ย เอาใครทักมา ขอโพสต์รับ รับกล่องซาวาหก รับกล่องประดับรุ่นสอง เออเนี่ยมีใครสนใจกล่องประดับไหม <laughs> ล้นตัววะ
ประดับ tier ไหน
tier เก่าดิมันมันไม่มี
โอ้โห
tier ใหม่
อ๋อ
กล่องมีอะไรอ่ะ
เยอะจัด
ไอ้ขั้นสิบ มาบัก
เออ
คนครบทุกคนแล้วนะพร้อมนะ
ครับ
อ่าฮะ
ครับ เฮ้ย
โอ้โหโดนตัดคนแรก
เตรียมบล็อกนะเตรียมบล็อก
ตีไม่ออก
เลยเนี่ยยังไม่ทันได้ตีเลยอะ
โอ้
พูดเลยบอกเลยบอกเลย
อืมอืม
ไอ้สี่นอสี่นอ
เกือบ เกือบวอลไม่ทันเพราะว่าไอ้นี่
โอเค
<laughs> ลืมเปลี่ยนภาษา
โดด มาเตรียมบล็อกนะมาเตรียมบล็อก
เออลืมเปลี่ยนภาษาแล้วพี่
บล็อก
บล็อก
สวยไปตรงกลางไปตรงกลาง ตรงกลางนะ
อุ๊บ
รอบนี้ดับโลรอก่อน
ครับ
มัน
ดับโลเลยดับโล ไปแปดนอ มาเตรียมบล็อกนะตรงอยู่
อ๋อลืมโดดอีกแล้ว
บล็อก
บอกรอก่อนเลย
อ๋อไม่ได้
อ่าไม่ได้ไม่เป็นไรฝึกไปก่อน
เอ้ยวิ่งผ่านผมอยู่นะ
ไปตรงกลางไปตรงกลาง
อุ้ยแตก
ตายไปสองแล้วอ่ะ
<laughs> รอบนี้หลบเองนะ
เอือ
สองนอ นะไหนลองดูดิสามคนจะบล็อกได้ไหม มาลองบล็อกนะ ตะเบนมายังตะเบน
เว้นมารอบล็อกแล้ว
สามสองหนึ่งบล็อก เอ้ยได้ อ่ะรีเถอะไม่ทันหรอกเวลา อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้เพชรกับอ่าต้าใส่เลือดไปก่อนเลยนะเพราะว่าบอสเนี้ยเราไม่ค่อยได้ตีหรอกเราต้องทำแม็ก
โอเค
โอเคได้ครับ
ใช่ส่วนบอสสองอ่ะไม่ต้องใส่เลือดเพราะว่าถ้าทำไม่ได้ก็ตายอยู่ดี
โอเคงั้นผมยัดเลือกเลย
ใช่ใช่อันนี้ปล่อยแล้วนะไม่ตีละ
ว่าสามอ่ะ
ไม่มีบอสสามมีแค่บอสนี้กับอีกบอสหนึ่ง
เอ้ยอ่ะ ตุ้ม
เอ พี สองพันสอง
เหลือสองพันเลยเอพี
ถ้าเรามีคนนี่คือเราไม่ต้องทำแม็กเต็มก็ได้นะ
อืมอยากให้พี่ต่อมา
ตีตีสัก สองสามรอบก็ตาย ต่อเหรอ
อืมแต่แต่แต่ต่อไม่อยู่สิ
ต่อ อ่าอ่า ไม่เป็นไรห้าคนก็ผ่านได้ รอถ้ามีคนมาก็ค่อยมา ตะตัวตะตัวไปไหนตะเบนไปตามตะตัวมา
ตัวบอกแล้วไง คอมวินโดว์กาก
ไม่ใช่ Windows กากไม่ได้ลง Direct Direct ก็เปล่า Direct สิบเอ็ด
แต่เหลือสิบสอง
เออสิบสอง
ไม่รู้แต่มัน
<laughs> โคตรกาก
ไม่แต่ตอนที่ยังไม่รัน Blade and Soul ซีวิวมันก็รันร้อยแล้วนะ
เอาเหรออืมอืม
อืม
โดนไวรัสกินปะ
ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวมัน
สิบ
ไป
เออลงวินโดว์ใหม่ก่อนดีกว่า
หกจิกก็ไม่น่าลอย
ไหนปิดฟ้าตัวนี้ไป
ไป
พร้อมนะ
กองกราบ
เตรียมบอกนะ บอกเลย ไปหกนอ ทุกคนไปหกนอให้หมดนะเตรียมโดดหลบท่าบอสด้วย โดด มาเตรียมบล็อกครับ
โดดแล้วโดดเลย
โอเคไปตรงกลางนะคนเลือดลดตีเลือดบอสได้ รอบนี้ใช้ดาบโลรอก่อน
ครับ
ไปย่ำไปตกใจคิ้ว
ดาบโลเลยดาบโลเลย ไปสี่นอ
มัน นี่
โดดหลบท่าบอส
สเปคบาร์เกลียดสเปคบาร์ตัวเอง
สะดวกก่อนเลยอันตราย
บล็อก สวย ตรงกลางบอสนะคนเลือดลดตีเลือดบอสได้ รอบนี้ใช้วอล์กนะอย่าพึ่ง
อ้าวผมโดนกัดตายละ
วอล์กนะวอล์กบล็อกเลย ไปแปดเอ้ยไปสิบนอสิบนอ โดดหลบท่าบอสด้วยเพชรเดี๋ยวตาย
มันมันลุกไม่ได้อะ
ไม่เป็นไร มาเตรียมบล็อกนะบล็อก
ดูเลือดแป๊บ
สวยไปตรงกลางเพชรระวังตายเพชร โอเค รอบนี้ใช้ดับโล่
ครับ
ดับโล่เลย ไปสองนอนะสองนอ โดดหลบ
โดดยากจังวะตรงโดดหลบเนี่ย
บล็อกนะบล็อก สวยอ่ะผ่านแล้ว ตี ไปจบ
อ้า
อีตรงโดดหลบคลื่นน้ำแข็งนี่มาช้าก็ช้าโดดยังไงก็ไม่ทันพอดี
เนี่ยผมกลัวตัวนี้แหละเพราะ spacebar ผมพัง <laughs> มันต้องงัดขึ้นนะ
มา ส่วนบอสสอง บอสสองยังไม่ต้องไปเดี๋ยวมาดูคลิปกันก่อนสักสิบนาทีเราก็น่าจะเป็นเลย
โอเค